ครับสบายดีตอนเช้ามื้อนี้สิมาพามาชมสวนผักพี่น้อง พามาชมสวนผักมื้อนี้ นี่พี่น้อง ปลูกอันผักบัว ต้นหอม ปลูกผักกาดพี่น้อง กำลังปลูก นี่พี่น้อง กำลังแตกหน่อ นี่พี่น้อง กำลังแตก นี่พี่น้อง กำลังหด นี่พี่น้องกำลังออก นี่ทางนี้เป็นหนองพี่น้อง เอาน้ำมาแล้วหดผักพี่น้อง น้ำเป็นน้ำหนอง น้ำบึง อันนี้เป็นผักกระเฉดพี่น้อง นี่หาสิมาหว่านพี่น้องนี่ เป็นผักบุ้ง ผักบ้ง หว่านในผักบ้ง นี่พี่น้อง ในผักบ้ง
แม่นเลยเนาะ
ยังกระปลูกพี่น้องออกก็ยังบ่หลาย